สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คลิปนี้จะพามาเลาะ ทุ่งนานะครับ นี่คือทุ่งนาที่ผมลงคลิปเมื่อวานนี้ ดำนานะครับ นี่คือหน้าผมดำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่รอให้มันติดนะครับ มันติดใส่ปุ๋ย นะครับมาใส่ปุ๋ยว่ามันจะ งามหรือบ่งาม นะครับ นี่คือหน้าดินทรายนะครับ หน้าดินทรายนี่ คือว่าดินอยากแข็งเลยครับใครมีน้ำแช่ดนๆนะครับเป็นอาทิตย์เป็น หลายๆอาทิตย์ ดินมันถึงจะนิ่มนะครับ นี่ครับ หมา เหยียบเขา หมาผมเองครับ เห็นไหม มาขึ้นมา นี่ครับ ก็ ดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ปักดำ ตายครับ เพราะว่าเจอปัญหากล้าอ่อนนะครับนี่คือประสบการณ์ดำกล้าอ่อน ผมก็เลยมาลงคลิปว่า กล้าอ่อนกับกล้าแข็งตัวดีๆกว่ากันนะครับกล้าแก่ สู้กล้าแก่บ่ได้เด้อพี่น้องครับ คือว่ากล้าบ่ดีเราได้มานำสามนะครับ ยังมีอีก เจ้าหนึ่งครับที่ผมเคยลงคลิป เดี๋ยวผมจะไปลงคลิปให้เบิ่งครับว่ามันตายบ่ แน่นอนแหละครับ เดี๋ยวผมไปลง ให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือข้าวใหญ่นะครับ ข้าวเหนียว เสร็จเรียบร้อยนี่ครับ ถ้าอีกจักประมาณ2อาทิตย์นะครับ ถ้ามาติด พวกก็จะเอาปุ๋ยมาหล่อมาหยอดใส่นะครับ ประมาณ2อาทิตย์กว่าๆ3อาทิตย์นะพี่น้องให้มันติด นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวใหญ่นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ส่วนข้าวดอนะครับหรือว่าข้าวกลาง ข้าวกลาง นี่ครับคือข้าวกลาง ข้าวกลางนี่จะติดไว้ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับเจ้าของเพิ่นบ่มาใส่ปุ๋ยพอใส่ปุ๋ยแล้วครับที่ผมลงคลิปเมื่อวานนี้ ขนาดนี้แหละครับใส่เลยนะครับ บางคนว่าถามมันแตกก่อนจังใส่ <coughs> ถ้าเราใส่ช้านะครับ มันก็จะขึ้นช้าเฮ็ดให้ ข้าวเราแตกกอช้านะครับ คือข้าวผมนี่ครับนี่ ตอนนี้ก็เพิ่งดำเสร็จผ่านไปได้2 วันนะครับ ตัวนี้ได้2 วันแล้วนะครับ ส่วนตัวข้างใต้นี่ครับ มันจะมีตัวข้างไหลข้างใต้นี่ดำเส้นหมู่บ้านนี่ครับ ดินแข็งครับเก็บหัวโปมือสุดยอดเลยครับ ทุกคน วิถีชีวิตชาวนาดำนานี่ครับ พ่อกับแม่พาเฮ็ดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย คนภาคอีสานบ้านผมบ่เฮ็ดหยังครับ ทำนาทำไร่การเกษตรนะครับ มีเท่านี้แหละครับ ส่วนสภาพอากาศมื้อนี้นะครับ ตื่นยามเช้าขึ้นมาฝนตกปกแปกปกแปกนะครับ ตกริน แต่ว่าตอนนี้มันก็หยุดแล้วครับ ปีที่แล้วนะครับ ข้าวเขียว ผมจับปลา ผมได้ปลาตั้งหลายนะครับ มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ ปลาเยอะมากๆ ครับ ปีที่แล้ว ผมได้สูบน้ำใส่นะครับ ดำนา สูบมาแต่ไกลเลยทีเดียวครับ โพดครับ หนองพุ้นครับ พุ้น หนองหม่องกอไผ่ครับ ไกลๆ ดึงสายยางมานะครับ ดึงสายยางมา สูบใส่นี่ นี่คือตอนปักดำแรกๆ นะครับ กำหนดการใส่ปุ๋ยก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ เบิ่งข้าวให้มันติดนะครับ มันติดผมก็จะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหยัง คอยติดตามนะครับ ว่าปุ๋ยอะไรที่ผมใส่นะครับ ใส่กับนาดินทราย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ